คนมีปัญญาเนี่ย พยายาม หาเวลา ทำความเพียรทุกเมื่อ ก่อนพระท่านขึ้นมาอาสน์สงฆ์ เราเตรียมอาหารเรียบร้อยแล้วมีเวลาความสงบเราก็นั่งสงบจิตสงบใจ เจริญจิตตภาวนา ทำใจให้ตัวเองให้เกิดความแช่มชื่น เกิดความสงบ เวลาเราให้ทาน นะจิตเราก็เป็นหนึ่ง ด้วยความแช่มชื่นนั้น อานิสงส์ก็มากขึ้นไปอีก ก่อนทำขณะทำหลังทำ เราเป็นผู้ที่มีสติเพียบพร้อม เป็นผู้ที่มีใจสงบระงับ มีความแช่มชื่น อานิสงส์แห่งทานนั้นก็มากขึ้นไปอีก เราอย่าเห็นว่านะ เวลาเพียงเล็กน้อย แล้วไม่เกิดประโยชน์ ไอ้เล็กน้อยเล็กน้อยของแต่ละวันที่เราทิ้งไปเปล่าๆเนี่ยมันเยอะมาก คนที่ไม่ประมาทเนี่ยเขาพยายาม จะมีสติทุกๆเมื่อ ไม่ว่าเวลามากเวลาน้อย บางคนว่าต้องนั่งเป็นรูปแบบถึงเวลานั่งถึงมาเจริญสติตั้งใจ แต่คนที่ก็ประพฤติปฏิบัติเพื่อหวังมรรคผลนิพพานจริงๆนะทุกขณะ เสร็จจากสิ่งที่เราต้องใช้สมองคิด จะกลับมามีสติทุกเมื่อ เพราะขณะที่เราใช้สมองคิดการงานเนี่ย เราจะมาเจริญกรรมฐานไม่ได้ ขณะเดียวขณะหนึ่งขณะจิตเดียวเนี่ย เราทำงานได้อย่างเดียว เราทำงานทางโลกใช้สมองคิดงาน เราเจริญกรรมฐานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเสร็จจากการงานแล้ว เป็นกิจปกติ การกิจวัตรปกติซึ่งไม่ต้องใช้สมองคิดมาก เรามาเจริญสติได้ตลอดเวลา หันจากงานเฉพาะหน้ามาเราก็มาเจริญสติแล้ว เดินเหินทำการงานกิจส่วนตัวทานข้าวทานน้ำ เดินไปทำกิจห้องน้ำทำงานบ้าน มีสติทุกเมื่อ ไม่ต้องยุ่งกับใครอยู่เฉยๆเราก็เจริญกรรมฐานของเราตามภูมิธรรม มีสติเสร็จคนที่มีความสงบเข้าไปอยู่ในความสงบนั้น ความตั้งมั่นให้เกิดความชำนาญ วสีความชำนาญเนี่ย ทำบ่อยๆคอยสังเกต วสีคือความชำนาญในการเข้าออกสมาธิ ถ้าเราเคยเข้าไปแล้วเราจะ คอยสังเกต ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ความสงบ เราตั้งจิตแบบไหนประมาณไหน ทำใจเบาสบายแบบไหน มันถึงเข้าสู่ความสงบได้ นะเราคอยสังเกตบ่อยๆถ้าเราทำโดยที่ไม่สังเกตเนี่ย เราจะเกิดความชำนาญได้ยาก เผื่อบางครั้ง สิ่งกระทบน้อยๆวันนั้นเกิดความเบาสบายเราก็เข้าสู่ความสงบได้ แต่หากเราคอยสังเกตอยู่ตลอดเวลา ว่าการเข้าการออกเรากำหนดจิตประมาณไหน จิตถึงลงสู่สมาธิได้ง่ายเนี่ยเราก็ต้องคอยสังเกต อันนี้เป็นการทำให้เกิดความชำนาญในการเข้าออกสมาธิ คนที่เขามีสมาธิที่ตั้งมั่นแล้วเนี่ย ความรู้ผู้รู้เขาเด่นอยู่ตลอด นะมันเด่นเป็นผู้รู้ มีสติสัมปชัญญะอยู่ท่ามกลางอกเราตลอดเนี่ยมันรู้ตลอด จิตที่เป็นแบบเนี้ยถึงว่าเป็นสัมมาสมาธิได้ มันเป็นสมาธิสำหรับการไปรู้แจ้งความเป็นจริงของกายใจได้ เพราะเมื่อสมาธิที่ตั้งมั่นตลอดแบบเนี้ย เราไปมองสิ่งใดมันแยกธาตุแยกขันธ์ได้จริงๆจิตคนธรรมดาเนี่ย มันรวมกัน กับอารมณ์ รวมกับกายเรา มองไปเมื่อไหร่กายร่างกายนี่ก็เป็นร่างกายของเรา การคิดปรุงแต่งอารมณ์ในจิตในใจก็เป็นเราไม่รู้ตัวหรอก แต่ผู้ที่มีสมาธิที่ตั้งมั่น เขาแยกจิตออกมาเป็นผู้ดูได้ ผู้ดูผู้รู้ กลับมาดูกายได้ มาดูอาการจิตตัวเองได้ นะเห็นจิตตัวเองก็ได้ เราเลยเข้าใจทุกอย่าง นะจิตผู้รู้ก็สักแต่ว่าความรู้สึกขึ้นมา อารมณ์ที่ปรุงแต่งก็ปรุงแต่งออกมาจากจิตตรงนี้แหละ แล้วด้วยความหลงไปหลงยึดมั่นถือมั่น แม้แต่ร่างกายก็แบบเดียวกัน นะก็เป็นสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมา ธาตุรวมตัวกันชั่วคราว ความหลงไปหลงยึดมั่นถือมั่น ผู้รู้ที่ตั้งมั่นเห็นบ่อยๆเนี่ย นี่เป็นปัญญาแล้ว ไม่ใช่เป็นผู้รู้จ่ออยู่ที่ผู้รู้ ถ้าเราทำความรู้สึกแค่ผู้รู้มันเป็นแค่สมาธิ นะเอาผู้รู้เป็นอารมณ์ของจิต แต่ผู้รู้อันเนี้ยมันเป็นบาทฐานเราแยกมาเป็นผู้รู้สิ่งที่ถูกรู้ เห็นความเปลี่ยนแปลงของทุกๆอย่าง นะตัวผู้รู้หรือว่าตัว สิ่งที่ถูกรู้ ภายนอก รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสภายนอก หรือแม้แต่ภายในเองทุกอย่างนามธรรมภายใน เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเป็นอนัตตา นะจิตดวงนี้เป็นผู้สังเกตได้ จิตดวงนี้เป็นผู้พินิจพิจารณาได้มันเกิดเป็นภาคปัญญาจากสิ่งตรงนี้ นะเราจะทำตามภูมิธรรมเรามีเวลาเมื่อไหร่คนที่อยู่ในความสงบก็ไปอยู่ในความสงบนั้น คนที่มีความสงบตั้งมั่นแล้วดึงขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างสอนเราได้หมด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันปรากฏเป็นไตรลักษณ์ได้ทั้งหมด ไม่ว่าภายนอกภายใน นะเราจะเห็นอย่างนี้ตลอดเวลา จิตย่อมเกิดการปล่อยวางอย่างแน่นอน เพราะก็เห็นความ ไม่มีสาระในสิ่งภายในภายนอก ใช้ชีวิตอย่าง คนเข้าใจจริงๆนะทำเหตุปัจจัย ทำไป วันหนึ่งเรามีร่างกายเราก็ดูแลร่างกายไป มันเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ดูแลไป วันหนึ่ง ถึงอายุไขหมดสภาพแล้วก็ปล่อยวางไป โรคภัยไข้เจ็บรักษาได้ก็รักษาไป รักษาไม่ได้ก็ปล่อยไป นะเราก็ทำตาม เหตุปัจจัยไปโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้เดือดร้อน วันหนึ่งเกิดความวิบัติพลัดพรากขึ้นมาเราก็เข้าใจความเป็นจริงว่านั่นเป็นเรื่องปกติ นะไม่มีใครอยู่แบบนั้นได้ตลอดไปไม่มีสิ่งใดอยู่แบบ เหมือนเดิมได้ตลอดไปเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเข้าใจความเป็นจริงเราอยู่กับโลกเราก็ไม่ได้ทุกข์กับโลกนั้น เพียงแต่ทำตามหน้าที่จนวันหนึ่งหมดอายุไขของเราเท่านั้นเอง นะถ้าเราประพฤติปฏิบัติแบบนี้โดยเป็นที่เป็นผู้ที่ไม่ประมาท ทุกวันเวลาทุกสถานที่ นะเป็นที่ที่เราจะต้องทำความเพียรได้ตลอดเวลา อย่าปล่อยให้ว่างๆถึงเวลาว่างๆค่อยมานั่ง อย่างนั้นเราจะไม่ทันการ วันเวลาผ่านไปทุกวันเวลานาที ทุกการเวลาสถานที่ นะเสร็จจากภาระหน้าที่แล้ว ตั้งสติทำความเพียร อย่างญาติโยมเราเช้าๆนี่ นะรอพระมาปุ๊บ ว่างๆปุ๊บเราก็นั่งภาวนาเลยรอพระท่านขึ้นอาสน์สงฆ์อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเป็นสิ่งที่เราไม่ประมาทละ เวลาแม้แต่เล็กน้อย 10-20 นาทีเราก็เจริญจิตตภาวนาได้ นะนี่เป็นสิ่งที่ผู้ที่ไม่ประมาทละ ถ้าเราทำอย่างนี้ตลอดไปเนี่ย จะเป็นผู้ที่มีความเจริญทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปนะให้เป็นผู้ที่ไม่ประมาทหาเวลาทำความเพียรทุกๆเมื่อนะจะได้ประสบกับความเจริญทางธรรมกันทุกๆท่าน